โอ้โหแก้วโดนแล้วแก้วโดนแล้วโอ้ยออกอย่างเดียวเลย ล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้ ล้างไว้ล้างไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว กำลังมาช่วย กำลังมาช่วย แก้ว ไหนวะเข้าไหนวะเนี่ย แก้วโดนแล้ว เดี๋ยว เฮ้ยโอ้เข้าหาทางเข้าไม่ถูกเลย เดี๋ยว วะ วะ หลังไว้หลังไว้
โอ้
โอ้ใหญ่ครับใหญ่วิ่งอย่างเดียวเลย
ของใหญ่
หลังเข้ามาหลังเข้ามา
ไม่เข้าเว้ย
ค่อยๆค่อยๆใจเย็นไม่ต้องรีบที่โล่ง
เหนื่อย
แก้วโดนครับ
เหนื่อย
แก้วโดนครับ
ของใหญ่อะ
โอ้โห
ดู
โอ้โหวิ่ง
โอ้นานแล้วเนี่ย
โอ้โหวิ่ง วิ่งออกวิ่งออก
โอ้โห อยากไปนู้นกลับมานี่
หลังไว้หลังไว้ ใครโทรมาโทรมาไหม
ของไม่มันก่อนอันนี้
โอ้โห ปิดเบรกเพิ่มหน่อยอย่าเอามือกดสปูนปิดเบรกเอา
เบรก เบรกหมดแล้วด้วย
ฮะ
เบรกหมดแล้วด้วย
มี gripper เปล่า
ไอ้ปากบ้า
อุ้ยเกาะข้างข้าง
โอ้โหนับแต้มมาเนี่ย
นับเฮ้ยระวังหลุดก้าวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบ ไม่มีอะไรมาคีบด้วยคันนี้ เกาะข้าง
เฮ้ยเขาคีบหน่อยเดียวเอง
ปล่อยเปิดเบรกหน่อย โอ้สวยนึกว่าตัวใหญ่ระวังมือนะดม เฮ้ยแก้ว เนี่ยมันจะหลุดกับตอนนี้แหละ เฮ้ย เกาะข้าง
โคตรสวยเลยปลาตัวนี้
เละเลยคันนี้
ขึ้นข้างแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ สี่ห้าโล
โอ้
ไปออกไปข้างนอกก่อน ดูดูสภาพครับผมลุยผ่าเข้ามา
เดียวหน่อยเดียว
น่ะเดินหน้าไปแล้วออกซ้ายข้างบนนู่นน่ะ
โอ้
เดี๋ยวไป
ของใหญ่
ไปสาธยายดิอุ้ยไซส์ห้า
โอ้ห้าขีด
ห้าจริงไซส์ห้า
ผู้ใหญ่ของผมนี่นะ
โอ้ยเหนื่อย
ติดข้างปาก
ดูปลา ฮารุ
อู้ไม่เล็กนะ
ผมไม่เล็กนะครับ
เนี่ย
เหนื่อยครับ โอ้ย โอ้
ไหนมันกัดยังไง
ดู
ฮะ
มันตบมันตบ
มันเข้ามาตบนะครับแล้วเหยื่อเนี่ยเข้าข้างปากแบบนี้นะครับเนี่ย
เจอมาดีเลย
เป็นอ๊อดจัม
สีแดง ใส่ดิโอ้โห สุดยอด
เดี๋ยว
โอ้มันลึกเลย
สู้สู้สู้มา เออเงียบเงียบ ไม่ธรรมดาครับ
มีมีสี่ห้าถึงไหมเนี่ย
ไพ่ห้า
ห้าห้าอัพ
ประมาณห้าสองห้าสาม
ครับ
เดี๋ยวกลับไปชั่งที่บ้านได้เลย
ครับ โอ้
แก้วโดน
วันนี้น้าหนึ่งพามาโดน
<laughs> ใช้ออจัม
สีแดงออจ้ำสีแดง
แต่ว่าไม่เข้าปากนะไม่รู้นับแต้มหรือเปล่านะนี่
ฟาวหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว
เหมือนมันตบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วโชว์โชว์ให้เห็นเหยื่อดิ โชว์ทางนี้ โชว์มาทางกล้องเนี่ยกล้องตัวเนี้ย ชูชูยื่นยื่น เออใหญ่เบิ่มเลยอ่ะ อืม เออพอ ไปไป <laughs> ไอ้แก้วโดน
ยอดครับ โอ้ยไหวเดือย
เอาไปเก็บเลย เดี๋ยวผมไปตีต่อ มาทางไหนวะเนี่ย มาทางไหนไปทางนั้น เดี๋ยว เราเอามั่งครับ เรายังไม่โดนกับเขาเลย